สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มา เล่าเรื่องราวของเพื่อนสนิทเลยที่ เป็นรีวิวของตัว GB Body Spa นั่นเองนะคะ ที่ให้เพื่อนเนี่ย ผู้ใช้จริงเขาไปใช้มาแล้วก็หลักฐานนะคะ ด้วยการรวบรวมบันทึกเป็นรูปภาพเอาไว้ อันนี้เนี่ยเอ๊ะงงแล้วเอามาให้ดูทำไม นี่คือวันที่ 23 มีนาคม 2014 ที่ผ่านมานะคะ และนี่ก็คือ 20 มกราคมค่ะ ก็ตอนนั้นเพื่อนเนี่ย คลอดไปละประมาณเดือนหนึ่ง น้ำหนักก็ลงมาเหลือที่ 55 นะคะ จากก่อนที่นางจะมีบุตรเนี่ย 49 แล้วพอตั้งครรภ์นางน้ำหนักนางขึ้นไป 69 เลยอะ ตัวเบอเริ่มเลย ก็เนี่ยลดลงมาเหลือ 55 ตอนนี้เนี่ยเข้าที่เข้าทางละคลอดลูกมาประมาณ 1 เดือนก็ เริ่มทดลองใช้ GB Body เลย ก็คือใช้ไปเลยวันละ 3 ครั้ง เขาบอกว่าเขาว่างตอนไหนเขาก็ใช้ตอนนั้นนะคะ อันนี้เป็นเพื่อน นี่ไงข้อมูล เราเคยสัมภาษณ์กันไว้ เราลงไปแล้วรอบหนึ่ง เริ่มใช้สปามกรานะประมาณต้นเดือนละ ตอนนั้นน้ำหนัก 55 ก็ ส่วนนี้จะเป็นไขมันแบบ ล้วนๆหลังคนที่คลอดบุตร คนที่เคยมีบุตรเนี่ยน่าจะเข้าใจดีนะ แต่เราก็รีวิวไม่ได้นะ เรายังไม่เคยท้องมีบุตรอะไรอย่างงี้ แต่นี่เลยคือปัญหาหลักค่ะ ทราบกันดี อันนี้ก็คือรอยแตกลายนั่นเอง มันจะต้องตามหลอกหลอน แล้วรูปนี้ก็คือ อันนี้ 20 มกราคมนะคะ ส่วนอันนี้วันที่ 10 กุมภาพันธ์ เป็นไงคะสำหรับรอยแตกลายและสำหรับหุ่น และไขมันที่ ไปไหนอะ เก๋ปะล่ะ ส่วนนี้ค่ะ นี่คือรูปของมีนาคม ชุดเดิมแค่เปลี่ยนเสื้อนะคะ เสื้อก็จะเป็นขอบนี้ เดี๋ยวบางคนอาจจะแบบ เอ้ย มโนเปล่าอะไรอย่างงี้ คนที่เขา เพิ่งคลอดบุตรนะคะ เขาจะทราบกันดีว่า เส้นตรงเนี้ย มันจะยังชัดอยู่ ยิ่งเพิ่งคลอดก็ยิ่งชัด แต่นี่คือความสำเร็จค่ะใน วันที่ 23 มีนาคมเท่านั้นนะคะ น้ำหนักเนี่ยไม่ได้ลดเพราะว่าเครื่อง GB Body นะไม่ใช่เครื่องลดน้ำหนักนะ แต่เป็นเครื่องกระชับสัดส่วนสลายและก็กระชับ แล้วก็ไม่ได้แอปอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเดี๋ยวในเพจเราจะลงรูปชัดๆ แต่อันนี้ก็คือรอยแตกลายหายลงจางลงคือประทับใจมากเลย ถ้ามีบุตรเนี่ยเราโอเคเลย เรามีของดีไว้กับตัวอยู่ละ ด้านหลังเป็นไงคะ ยอมแพ้คนท้องปะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปที่แบบว่าเพื่อนก็ลงไปแป๊บเดียวนะคะ ก็จะมีแบบ เฮ้ยไปทำอะไรมาอะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่อย่างนั้นด้วย นะคะ ผู้หญิงเขาคุยกันนะ เห็นไหม 7 หลอดเท่านั้น คือ นี่ก็คือความสำเร็จของ 10 กุมภาพันธ์รูปแรกนะคะ ต้องดูกันใกล้ๆว่า มันดูเหมือนมีเชฟแต่จริงๆแล้วตรงนี้เป็นส่วนของก้อนไขมัน มันหนาดูดีๆนะคะ สะโพกเนี่ยหนาเนาะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ย เฮ้ย เอวเท่าเดิมป่ะ แต่มันเฟิร์มขึ้น มันกระชับขึ้น แล้วเสื้อคนละตัวนะจ๊ะ อันนี้คือมีนาคมนะ อย่างที่เราบอก แล้วก็ทรงผมนะ ให้สังเกต ผมนางยังหมาดๆ ก็ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ GB Body ก็ได้ออกไป เพราะว่าสาวๆไม่ยอมแพ้คนท้องกันเลยค่ะ ขนาดคนเพิ่งคลอดบุตรเขายังลดได้ขนาดเนี้ย แล้วก็ชอบอย่างหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายๆคน ก็ต้องขอบคุณเพื่อนแป้งด้วยนะคะ ที่แชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เพื่อนๆก็ มีความสุขมากๆเลย ก็ขอให้สาวๆนะคะ ได้มีอาวุธลับ อันนี้เป็นหน้าตาของ Athena ต้องบอกว่าโปรเนี่ย เด็ดจริงๆ มีนาคมนี้นะคะ ทุ่มกันเลยสุดตัว ของแถมเขาอะเหยียบหมื่นนะ รีบๆกันเข้ามานะคะ ต้องบอกว่าคุ้มในการลงทุนกับชีวิตเพียงแค่1ครั้ง ใครชอบในเรื่องของสัดส่วนนะคะ นี่เพิ่งลงหนังสือกันไปของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ไม่ได้ขายของธรรมดาเนาะ อันนี้ก็ลูกค้าสาวสวยคุณมิมี่นะคะ ก็จะเก็บรีวิว เปล่าจะให้ดูอย่างหนึ่ง อันนี้ขออุบไปก่อน ดูสปาหน้า ว่ามันคุ้มแค่ไหน จริงๆนี่คือหน้าปกติ อันนี้คือทำแล้วข้างเดียว แต่มันทำให้อันนี้ดูไม่ปกติไปเลย เมื่อกี้เราโชว์ในเรื่องของ body spa เราก็ต้องมาในเรื่องของ face spa กันบ้างนะคะ ก็จะมีหมดเลยในเพจเนาะ ให้เพื่อนๆไปดูรีวิวกันเอง เลือกกันได้เลยตามอัลบั้มต่างๆ อย่าลืมนะคะว่าผู้หญิงมียาอยู่สวย ไขมันสะสมเนี่ยเป็นอะไรที่จัดการได้ยากมาก มีปัญหาปรึกษาเจ้นะจ๊ะ ผู้ชายก็ทำได้นะคะ รีวิวหน้าผู้ชาย เป็นไง เนาะ รู้เรื่องนะคะ ก็เครื่องเดียวคุ้ม 13,900 จากราคาปกติเนี่ย 18,000 ขออภัยค่ะ 19,857 บาท เราจำหน่ายกันในราคาที่ 13,900 บวกของแถมในเซ็ตเนี่ย มูลค่าอีก 4,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท อันนี้เนี่ยคุ้มปะ ยังมีสนับสนุนการขายอย่างอื่นอีก เยอะแยะมากมายเลย ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่ ID Line oasis.mtv นะคะ O S เอ้ย oasis.mtv แอดไลน์กันเข้ามาหรือว่าจะฮอตไลน์เลยก็ได้นะคะ ที่ 081 665 7471 หรือว่า 089 909 1100 ยังไงก็พร้อมเสมอ แล้วก็อย่าลืมแวะเวียนไปดู แฟนเพจของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันไปก่อนนะ มาแค่เสียงเหรอหันหน้าให้ดูก็ได้ บ๊ายบาย แล้วก็ มีนาคมนี้ต้องบอกว่าด่วนสุดๆ แล้วก็มีการเปิดตัวอะไรสินค้าอะไรใหม่ๆ แล้วมาพบกันค่ะ อย่าให้ การเวลาความชรามาเอาชนะเราได้นะ เราเป็นผู้หญิงเราต้องอยากจะสวย เป็นผู้ชายก็บำรุงได้ซื้อให้แฟนใช้ได้ทุกครอบครัว โอเค ไม่โฆษณาละ ไปดีกว่า บ๊ายบายค่ะ